สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ มาอีกแล้วครับ ช่างชุดนี้นะครับ เป็นช่างชุดหินอ่อนนะครับ พี่น้อง ที่เพิ่นมาติดหินแกรนิตเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เมื่อวานนี้ ก่อนที่มื้อนี้เพิ่นสิเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อมาเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ชิ้นส่วน หลังจากตัดก็ต้องใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำตัด สองพี่น้อง <laughs> ขี้ดื้อหลาย ปล่อยออกนี่พากันไปเกือกแต่ขี้ตม <laughs> ดีๆ กับบุญหลอด บุญหลอดก็ใหญ่เป้ออกข้างเด้ บ่ทันสูงนะ บ่ทันยืด แต่ว่าเป้ออกข้างนะ บุญหลอด นี่ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ ตีเส้นไว้ เตรียมตัดนะครับ พอดีผมเอาของแท้มาใส่นะครับ วัดขนาด โอ้โห ว่ามันติดกระเบื้องด้านข้างนะ ติดกระเบื้องนะครับ กระเบื้องขาว ลายเหมือนเป็นคลื่นนะครับ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิตัด ตัวนี้จะเป็นล็อก เป็นช่องวางซิงค์นะครับ ส่วนหม่องหั้นจะเป็นช่องวางเตาแก๊สนะครับ เอาเข้าไป กินเต็มปากอยู่ก็ยังฮ้องไง คือมันยามได้ฮ้องนะพี่น้อง เห็นเฮาย่างอยู่ไสก็เอิ้นจังซี้ ทีมงานเพิ่นก็ถือว่ามาเต็มทีมนะครับ เป็นทีมงาน เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เพิ่นว่าน่าจะเป็นบ้านหนองลังนะครับ อยู่พยุห์นะครับ คือหมู่บ้านนี้เพิ่นจะเฮ็ดอาชีพเกี่ยวกับหินอ่อน หินแกรนิตทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ทำงานแบบนี้อาชีพนี้ทั้งหมู่บ้านนะครับ บ้านหนองลังเนาะครับเนาะ อำเภอพยุห์ ศรีสะเกษเท่านี้แหละพี่น้อง บ่ไกลนะครับ 7-8 โล บ้านหลังนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ งานตัวนี้มันเป็นงานของศรีสะเกษสร้างบ้าน หรือว่าเป็นงานของบิวอิน อันนี้ยังบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเพิ่นกะเบิ่งความเนียบนะครับ รอเพิ่นตัด มื้อวานเพิ่นบ่ได้ตัดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นตัดแล้วใส่เตาแก๊สเข้าไป ใส่ซิงค์เข้าไปแล้วมันจะสวยงามขนาดใดนะครับ ส่วนบิวอินนะครับ ช่องตู้เย็นนะครับนะ ด้านบนเป็นตู้นะครับ แล้วก็แผงด้านบนนี่เป็นตู้ทั้งหมดนะครับ ส่วนทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเจ๊จำปีนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เข้าหน้างานนะครับ เพิ่นก็ยังรอไอ้เวลานะครับ ให้เบิดฝนอีหลีนะครับพี่น้อง ให้เบิดฝนอีหลีแบบฝนบ่ตก บ่มีพยากรณ์อากาศว่าฝนทิ้งช่วงจักอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้นี่ เพิ่นจะมาเร่งเลยนะครับ สิมาหยุมนะครับ พร้อมกับบ้านหลังนี้นะครับ ที่จะทุบออกนะครับ ก่อกำแพงหม่องหั้นนะครับ ก่อขึ้นให้เต็ม เทคานให้เรียบร้อย แล้วก็จับเชื่อมฉาบผนังทั้งหมดนะครับ ที่เฮ็ดไว้แล้ว เสา ฉาบเสานะครับ ฉาบผนัง ฉาบคาน ฉาบเสานะครับ ถือว่าเหลือหลายนะครับ งานนี้ งานฉาบนี่บ่ได้ธรรมดานะครับ มันบ่คือฉาบผนังบ้านทั่วไปนะครับ นี่คือฉาบกำแพงนะครับ ซึ่งมันมีคาน มีเสาหลาย มีเหลี่ยมหลายนะครับ ที่จะต้องจับเชื่อมนะครับ แต่ว่าทีมงานเจ๊จำปีคือคุณภาพนะครับ เฮ็ดงานได้ทุกคน ทุกคนจับไปวางลงจุดไหนคือทำได้นะครับ งานมันก็เลยเร็ว คนจับเชื่อมบ่เป็นก็ไปสมปูน คนสมปูนบ่ไหวก็ไปหิ้วปูนจั่งซี้นะครับ เพิ่นสิให้ลูกน้องให้ทีมงานเพิ่นเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ทีมงานเจ๊จำปีนี่คือครอบครัวใหญ่นะครับ 20 ชีวิต 20 กว่าชีวิตนี่คือเข้าใจกันนะครับ เฮ็ดงานเข้าใจกัน ซอยส่วนกันนะครับ หัวหน้าก็บ่ได้นั่งเบิ่ง หัวหน้าก็แล่นเฮ็ดกับลูกน้องจนหน้าแหล่หน้าดำหมด มื้อใดก็เห็นช่างด่วน สุดยอดครับทีมงานนี้ มาแต่ละทีนี่มีให้เฮาได้ลุ้นตลอดนะ บ่ได้มาเล่นๆ นะครับ มาบัดใดนี่คือว่างานนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะครับ ทีมช่างมาฮอดเพิ่นก็เตรียมของแล้วก็ลงมือกันเลยครับ ลุ้นกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังให้เฮาเบิ่งเนาะ ก็จะอัปเดตแค่นี้แหละครับ ภายในห้องครัวนะครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์ ช่างบิวอินเพิ่น มื้อวานเพิ่นเก็บเมี้ยน มาทำความสะอาดนะครับ มื้อวานนี้คือเพิ่นมาทำความสะอาดพื้นกระเบื้อง ทำความสะอาดจุดต่างๆ ที่เป็นฝุ่น มีขยะ มีอิหยังนะครับ เพิ่นเก็บเมี้ยนแล้วก็มาเผานะครับ ก็เหลือแค่งานต่อจากช่างไฟนะครับ ช่างไฟมาติดไฟ แล้วก็ช่างราวบันไดพวกนี้นะครับ ต่างๆ ที่จะมาสานต่อนะครับ แล้วช่างบิวอินก็จะมาเก็บส่วนสุดท้าย พร้อมกับช่างสีนะครับ ที่จะมาเก็บรายละเอียดรอบๆ ตู้บิวอินนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ